มีดเด้อมีดว้ายว้าย
โอ๊ ย ตาเลย โอ้ยล่มเร็ว ล่มเร็วล่มเร็วไม่เบิ่งกันนะ
จะเห็น
ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะจงอางสิมาตัดกล้วยค่ะมื้อนี้ค่ะ นะคะ นี่มาหอดกันเอา อ้าวมันผู้ใดมาลักกล้วยสาวจงอางมื้อเนี่ย เหลือแต่แต่เครือพี่น้องเอ้ยแต่สร้างคักแท้ ตายแล้วที่นี่โอ้ยอันนี้ก็บ่เหลือเหลือแต่เครือ แม่นผู้ใดล่ะมัน โอ้ยเนาะ ตัดมึงก็เอาแต่แต่เขี้ยไปเนาะมึงก็บ่ตัดออกไปกูน้ำเนาะต้นกล้วยเนาะกูจะมาสร้างแต่ ตายตายตาย มึงเนี่ย แค่ตั้งไหนละบาดนี้มันคือบ่ตัดออกให้เฮาเหรอ โอ้ย ตัดออกก็ได้เอง นี่
ปั๊มลงจักน้อย ปั๊มพ่อได้เหยียบได้นั่นนะ ปั๊มพ่อเหยียบได้นั่นนะ
ฮึบ เนี่ย
เขาจงห่างยังอย่างน้อ มา
โอ้ย คนมาลักกล้วย
คนมาไป
และสิปั๊มต้นกล้วยทิมซะเด้
สร้างเขาทำบ่ยังจะไปปั๊มของเขาทีสร้างอีกปั๊มของเขาทีมเขามาเอาเรา สร้างเขาคักแล้วสิปั๊มให้เขาบอก
สิปั๊มทิมก็ อ้าวอ้าว
ว้ายว้ายว้าย
โอ้ย
ว้าย ตกน้ำแล้วก็
โอ้ย
สร้างเขาอะไรกันไปปั๊มต้นกล้วย
อามึงเอ้ย โอ
ปั๊มเอาอ้ย่างเกี้ยมันเขาเอาไปแล้ว
ย
ตรงอ่างเอ้ยเกี้ยมันเขาเอาไปแล้ว
ตาย ว่ามันมันเสียงไว้แล้วโมนี่จี
เจ้าท่านเจ้านะเจ้าปั๊มผิดเกี้ยเกี้ยมันเขาเอาไปแล้ว
โอ้ย มาศูนย์แต่เนาะ
พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ ล่มเหลวล่มเหลว